สวัสดีจ้า คลิปนี้มาดูการทำน้ำพริกปลาฉลาดนะจ๊ะ พริกปลาฉลาดกะ อันนี้เป็นปลาฉลาดหรือปลาป่นที่ป่นไว้แล้วเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกป่นลงไป พริกป่นนี่แล้วแต่เราชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะจ๊ะ เป็นกระเพาะ เราก็ใส่หน่อยนึง แล้วก็คนไปเลย ผงชูรสจ้ะทีนี้ เนี่ย พริกปลาฉลาด เสร็จแล้วก็เหยาะน้ำปลาหน่อยนึง ใส่น้ำสะอาด น้ำต้มสุกจ้ะ ที่เราไว้ใช้สำหรับทำอาหาร เท่านี้ก็กินได้ละบัดนี้ เคียนๆ น้ำพริกปลาฉลาดจ้า บ้านๆ เดี๋ยวไปกินกับถั่วแปบต้ม กำลังต้มถั่วแปบ เสร็จแล้วจ้ะ น้ำพริกปลาฉลาดกับถั่วแปบต้ม แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ ไปกินข้าวกันเลยจ้ะ